โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดถ้ำผาแด่นกันนะคะ ก็คือ อ่ะ ขอเปิดหน้าหน่อย เพื่อนบอกว่า
เออ อากาศดีไม่ปิดละ
อากาศปลอดโปร่งมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเรามา เรามาจอดรถไว้ที่ ตรงลานด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีรถ วี ไอ พี อย่างนี้ค่ะ มีรถ วี ไอ พี รถ วี ไอ พี พาขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนนั่งอยู่ข้างหน้า
เพื่อน วี ไอ พี ก็อยู่ข้างหน้า
เพื่อน วีไอพี นั่งอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ดูบรรยากาศนะคะ
แต่งกันก็ต้อง
เกาะแน่นๆนะน้อง สกลนครเป็นยังไงนะ
เงียบเหงาอ่ะดี
ไม่ใช่ สกลนครน่าอยู่มากๆเลย
สกลนครอะไรมาสกลต้องมน คนมอง
อาจารย์ก็คือ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเส้นทางกำลังขึ้นสู่วัดผาแด่นนะคะ เดี๋ยวไปถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้พระชาขอ save ตัวเองก่อนนะคะ กลัวกล้องหล่นค่ะ เป็นยังไงคะ บอกแล้ว
ทรหดอดทน
ความพิการไม่ได้เป็นปัญหาของเราค่ะ <laughs> ความบกพร่องทางร่างกายไม่ได้เป็นเป็นปัญหากับพวกเรานะคะ มาเลยค่ะ อันนี้ทำบุญถวายกระเบื้องนะคะ ร่วมทำบุญถวายกระเบื้องสาธุค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำผาแด่นแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ ปกติเขาบอกว่า เข็นครกขึ้นภูเขา
อันนี้เขียนหัวค่ะ
อันนี้เข็นผัวขึ้นภูเขา <laughs> ไม่เป็นไร ขอแค่ใจเราสู้นะพี่สมบัติเนาะ ขอแค่ใจเราสู้ สักวันหนึ่งเราจะเดินได้นะพี่สมบัตินะ เดินได้แล้วพี่สมบัติต้องมาดูแลปกป้อง
เมีย
เมียกะพัชชานะ
เออใช่ฝากชีวิตไว้กับคุณสมบัตินะเนี่ย
ใช่
ของคนเรานี่เดี๋ยวขนาดเข็นคนยังหนักขนาดนี้ถ้าเข็นครกล่ะ
จอดตรงนี้ก่อนเฮ้ยจอดที่สวยๆนั่นหนูหนูหนูตรงนู้นน่ะเขาทำอะไร
โอ้
ไปดูดิ
โอเค
ไปดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาไหว้ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ร่วมทำบุญวันเกิดค่ะ ก็คือ เขาเรียกว่า ผ้าตุงสวรรค์ ตามสีวันเกิดนะคะ ก็คือ ที่วัดแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้า ก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ ก็คือ รายได้ก็จะเป็นเหมือนกับ เติมน้ำมันทำบุญเนาะ <laughs> เข็นขึ้นมาเหนื่อยหน่อย โอเค เดี๋ยวพัชชาทำบุญก่อนนะคะ ไปค่ะพี่สมบัติ ไปทำบุญกันต่อนะคะ ไปค่ะ ตามมาเลย พี่สมบัติสู้อยู่แล้วใช่ป่ะ สู้ไหม สู้ สู้ สู้หน่อย สู้ สู้ค่ะ <laughs> นู่นสวยจริงแหละ ตรงนี้จะเป็นทำบุญถวาย
เขียนเทียนเสริมดวงชะตา
อ๋อ เขียนเทียนเสริมดวงชะตานะคะ
ค่ะ
ก็ร่วมทำบุญจุดเทียนแก้วละยี่สิบบาทค่ะ เราก็จุดเทียนแล้วก็ทำบุญตรงนี้นะคะ วิจิตรงดงามมากจริงๆค่ะ วัดถ้ำผาแด่น วัดสวยสกลนครแห่งเทือกเขาภูพาน วัดถ้ำผาแด่นตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาภูพานและภูผายน ในตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เป็นวัดเก่าแก่มีอายุมีอายุกว่าร้อยปี เชื่อกันว่าในอดีตนั้นเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และคณะครูบาอาจารย์สายวัดป่ากรรมฐาน เคยธุดงค์มาปักกลดบำเพ็ญเพียร เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ค่ะ ด้วยความที่วัดนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทำให้สามารถชมวิวทิวทัศน์ รอบๆที่มองเห็นตัวเมืองสกลนคร และทะเลสาบหนองหานได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวค่ะ ไฮไลท์ของวัดถ้ำผาแด่นก็จะมีเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานประติมากรรมแกะสลักหินทรายขนาดใหญ่ ที่แกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆ เช่นภาพแกะสลักหินทราย พระพุทธสีหไสยาสน์เป็นต้น รวมไปถึงมีสวนดอกไม้และต้นไม้ต่างๆ องค์พระนาคปรกขนาดใหญ่ มีรูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ใต้เศียรพญานาค มองดูแล้วสวยงามมากจริงๆค่ะ เป็นจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวอย่างพวกเราไม่ควรพลาดค่ะ เป็นยังไงคะ สู้ไหม
รู้ไหม
<laughs> สู้ไม่สู้ก็มาจนถึงนี่แหละค่ะ สู้ไม่สู้
เข็นคนขึ้นภูเขา มันหนักยิ่งกว่าเข็นครกอีกนะคะ มี
ณตอนนี้
มีโอกาสเดินได้
ใช่ค่ะ มีโอกาสเดินได้ มีโอกาสไปไหนได้
ใช่ใช้ซะ
ตรงไหนมีความสุขก็ให้ไปซะ เนาะ
ไปตอนที่เดินได้
ใช่ เพราะว่าเรารู้เลยว่าถ้าสมมุติว่า อ่า เราแก่กว่านี้เรา
แก่กว่านี้ไม่
แก่กว่านี้จะเข็นผัวไม่ไหวนะ พี่สมบัติก็เดินให้ได้เร็วๆนะ รู้เปล่า รู้
อืมเขาบอกรู้เขาบอก
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามพัชชากับคุณแดงมาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นกัน แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ มีโอกาสให้มานะคะ
ใช้ซะ <laughs>
<laughs> มีโอกาสใช้ซะ เวลามีอยู่เท่ากัน ขอบคุณค่ะ
มีอะไรใช้ก็ใช้